ตอนที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ความเร็วของหลินเทียนนั้นถือว่าสูงมากๆ แถมยังพุ่งนำทางเสี่ยวไทซูและคนอื่นๆ พุ่งผ่านอากาศออกไปจากสถานที่แห่งนี้อย่างรวดเร็ว ใจกลางห้องโถงแห่งนี้เป็นพื้นที่ที่ร่างของชายชราที่มีดวงตาลึกล้ำถูกตึงเอาไว้ ก่อนที่จิตสัมผัสและพลังของเขาจะถาโถมเข้าใส่ทางหลินเทียน เพื่อปิดกั้นพื้นที่โดยรอบทั้งหมดเอาไว้ ดวงตาของหลินเทียนได้ส่องประกายออกมา พร้อมทั้งสังเวยกระบี่นิรันดร์แท้จริงออกมา พลางส่งคลื่นกระบี่สุคนสวรรค์ออกไป เพื่อตั้งรับเอาไว้ เสียงกระบี่คำรามอย่างดังได้ถูกส่งออกมา ขณะที่คลื่นกระบี่อันน่าสะพรึงกลัว ได้ฟาดฟันคลื่นจิตสัมผัสของชายชราจนแหลกสลายหายไป ร่างของหลินเทียนได้ถูกกระแทกปลิวออกไปไกล แต่ก็ยังใช้อาวุธนิรันดร์แท้จริง คอยปกป้องร่างกายเอาไว้ สภาพของเขาในตอนนี้ยังคงอยู่ดี และรับมือได้ดีกว่าครั้งก่อนหน้านี้มาก เขาอาศัยเจดีย์ราชันอมตะ ปกป้องร่างกายของพวกเขาเอาไว้ พร้อมทั้งสังเวยทักษะเบญจอัศนีสถานฟ้า เพื่อพุ่งออกไปห่อหุ้มกระบี่ที่อยู่ในมือ ผางฟาดฟันขึ้นกระบี่สุคนสวรรค์อันทรงพลังออกไป อัดกระแทกเข้าใส่จิตสัมผัสของอีกฝ่าย แล้วพุ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว หยุด น้ำเสียงที่แหบและเย็นเยือกได้ถูกส่งออกมา ขณะที่คลื่นพลังและจิตสัมผัสได้โถมเข้าใส่ร่างของหลินเทียน ไม่ต้องออกไปส่งก็ได้ หลินเทียนได้ส่งเสียงออกมา ทักษะเบญจอัศนีสถานฟ้าของเขาได้หมุนวนอย่างรวดเร็ว ก่อนจะสังเวยย่างก้าวแห่งสวรรค์พุ่งผ่านอากาศออกไป เพื่อเบี่ยงหลบการโจมตีของชายชรา หลังจากนั้นเขาก็ทิ้งระยะห่างออกไปจากสถานที่แห่งนี้ไกลมากๆ ชายชราที่อยู่ภายในห้องโถงได้แต่จ้องมองไปทางเขา ซึ่งอยู่ห่างไกลออกไป โดยที่ไม่ได้ไล่ตามออกไป ที่หน้าอกของเขาที่มีหอกแหลมเสียบเอาไว้ก่อนหน้านี้ และมีคราบเลือดที่หยุดไหลไปแล้ว ทว่าตอนนี้มันกลับมีเลือดใหม่ไหลออกมา มันเป็นของข้า น้ำเสียงอันเย็นเยือกได้ถูกส่งออกมาอย่างทรงพลัง หลินเทียนยังคงปกป้องร่างกายของตนเอาไว้ ขณะพุ่งหนีออกไปไกลมาก ไอ้แก่นั่น มันไม่ได้ตามมางั้นหรือ จระเข้เบญจธาตุได้แต่จ้องมองออกไปทางด้านหลัง ดูเหมือนว่าจะถูกหอกนั่นสยบเอาไว้ ทำให้ไม่สามารถขยับได้ในตอนนี้ แถมระยะที่จิตสัมผัสของมันควบคุมอยู่เอง ก็ดูจะไม่กว้างเท่าไหร่นัก เหลาเหลาได้พูดออกมา เป็นอย่างที่นางได้ว่าเอาไว้นั่นแหละ หลินเทียนได้พูดออกไปเช่นกัน เป็นเพราะอีกฝ่ายอาศัยพลังจิตสัมผัสของตนเป็นอาวุธ และคอยโจมตีเข้าใส่เขาหลายครั้ง โดยที่ร่างกายของตัวเองไม่ได้ขยับเลยแม้แต่น้อย ซึ่งทำให้เขาสัมผัสได้ว่าร่างกายของอีกฝ่ายนั้นอ่อนแอและก็ปั่นป่วนเป็นอย่างมาก จึงทำให้ไม่สามารถขยับเขยื้อนตามใจชอบได้ แถมระยะจิตสัมผัสที่เขาใช้งานได้เองก็แคบมากๆ ไม่นานก็กลับมาสู่สถานที่ที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพัง โดยที่ไม่มีจิตสัมผัสของชายชราได้ตามไปอีก พวกเขาได้พุ่งผ่านออกไปอย่างรวดเร็ว ดูเหมือนว่ามันจะไม่สามารถไล่ตามออกมาได้จริงๆสินะ จระเข้เบญจธาตุได้แต่จ้องมองกลับไป พร้อมทั้งอดสั่นไปไม่ได้ ไอ้แก่นั่นมันแข็งแกร่งจริงๆเลยนะ ขนาดได้รับบาดเจ็บขนาดนั้น แต่ก็ยังแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้ หากว่ามันยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วก็ข้าว่ามันคงจะทำลายได้แม้กระทั่งดาวดวงนี้เลยด้วยซ้ำ แข็งแกร่งมากๆ แล้วเหล่าได้แต่กลืนน้ำลายกลับลงไป เสี่ยวไต้ซูเองก็ได้แต่คอหดกลับมา หลินเทียนเองก็ตระหนักได้ถึงความแข็งแกร่งของอีกฝ่ายดี แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนักในตอนนี้ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้ว เขาก็ไม่ได้สูญเสียอะไรไป ไปกันเร็ว เขาได้ส่งเสียงออกมา พร้อมทั้งเก็บอาวุธทั้งหลายกลับไป แล้วพุ่งออกไปอย่างรวดเร็ว และด้วยพลังของตาประทับโบราณในมือของเขาแล้ว เขาเชื่อมั่นว่ามันจะต้องสามารถฝ่าออกไปจากม่านพลังแห่งนี้ได้อย่างแน่นอน ไปกัน จระเข้เบญจธาตุเองก็ไม่ได้แปลกใจไปกับเจดีย์ราชันอมตะ หรือว่าอาวุธอื่นๆของเขาเลยแม้แต่น้อย เพราะมันเคยได้ยินเรื่องเหล่านี้มาตั้งแต่สามปีก่อนแล้ว เสี่ยวไต้ซูเองก็เช่นเดียวกัน ส่วนเหลาเหลานางเป็นคนแรกๆที่ได้เห็นพวกมัน และรู้ดีว่ากระบี่อาวุธนิรันดร์แท้จริงนั้นมันมาจากที่ไหน ดังนั้นจึงยิ่งเป็นไปไม่ได้เลย ที่นางจะแปลกใจไปกับสิ่งเหล่านี้ พวกเขาได้พุ่งผ่านอากาศออกไปด้วยความเร็วที่สูงมากๆ ก่อนที่จะไปถึงสุดขอบผืนดินแห่งนี้ที่สามารถมองเห็นหมู่ดาวมากมายที่อยู่ห่างออกไปได้ หลินเทียนได้หยิบอัตราประทับโบราณสีน้ำเงินในมือออกมา พร้อมทั้งคว้ามือออกไปยังม่านพลังที่อยู่ห่างออกไป ผึบ ม่านพลังที่สัมผัสเข้ากับมือขวาของเขาก็ได้ฉีกออก พร้อมทั้งเผยให้เห็นเป็นช่องว่างขนาดใหญ่ ก่อนที่มือขวาของเขาจะสามารถเอื้อมออกไปด้านนอกได้ ใช้ได้จริงๆด้วย จระเข้เบญจธาตุได้แต่แสดงสีหน้าที่มีความสุขออกมา เพราะแม้จะคาดการณ์เอาไว้ก่อนแล้ว แต่เมื่อได้เห็นกับตาตัวเอง ก็ยังอดประหลาดใจไปไม่ได้ เราเราเองก็ได้แต่ส่งเสียงออกมาว่า งั้นเราก็รีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ หากว่าไอ้แก่นั่นมันหลุดออกมาจากหอกได้แล้วก็ พวกเราคงได้ตายกันหมดแน่ๆ หลินเทียนได้พยักหน้าของเขา พร้อมทั้งส่งพลังออกไป ห่อหุ้มร่างกายของทุกคนเอาไว้ ก่อนจะพุ่งออกไปอย่างรวดเร็ว ในที่สุดก็ออกมาได้สักที จระเข้เบญจธาตุได้แต่ถอนหายใจออกมา หลินเทียนได้ยินอยู่ด้านนอกเอง ก็ได้แต่หันมองออกไปทางพื้นดินที่ค่อยๆห่างออกไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ได้หันมองกลับไปยังตาประทับสีน้ำเงินที่อยู่ในมือของเขา มันเป็นตาประทับโบราณที่สลักตัวอักษรคำว่าหยวนเอาไว้ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นสิ่งของที่ไม่ธรรมดาเลยนะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ชายชราคนนั้นต้องการ จระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมาพลางพูดต่อว่า ข้าและสัมผัสได้เหมือนกันว่าม่านพลังที่ห่อหุ้มพื้นดินแห่งนี้เอาไว้ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากตาประทับโบราณนี้ด้วยซ้ำ